หาผักพายมาสามใส่หม่องข้าวตายพี่น้อง หาเที่ยพอเป็นรายได้เสริมหม่องข้าวตาย แล้วพี่น้องเขาน้ำท่วมตายบ่หมดเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง เก่งคักอยู่เขา น้ำท่วมอยู่สองอาทิตย์จังบก ก็ยังให้ได้เกี่ยวเอาแนวเอาพันธุ์ข้าวปลูกอยู่ ว่าสิหมดพันธุ์ข้าวปลูก ก็ยังอยู่ ยังได้พันธุ์ข้าวปลูกไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ซุ่มเพิ่นสั่งไว้ก็สิได้ให้เพิ่นอยู่ อันนี้เป็นข้าว ข้าวเตี้ยหอม เตี้ยหอมเบอร์สิบแปดจ้ะ เริ่มเริ่มสิแท่งเล็กในละ เริ่มม่านละ หั่นอ่อนๆละ ก็ยังแต่สิใส่ปุ๋ย ตั้งท้องปุ๋ยรับรวง น้ำหัวกระบก น้ำหัวกระบก มื้อนี้น้ำหัวกระบก ก็เลยเห็นเดิน ก็เลยไปหาพันธุ์ผักพายมาปลูกไว้พอได้มีรายได้เสริมหม่องที่ว่างๆที่เขาตาย จังคอยถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องสิได้ผลบ่ ตาลงหันไปยัง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีก ให้จะมีสามไร่ที่สาหัสคัก นี่แหละจ้า น้ำท่วมรอบสองรอบสามหัวกระบก กับเขาก็ยังซ้ำนี่แหละจ้ะ ให้นี่ก็เป็นพันธุ์สิเฮ็ดพันธุ์ข้าวกขหกให้นี่ เดี๋ยวมาน้องมาแนงจั่งซี้ล่ะ ดำแล้วแล้วกับมื้อรุ่นมาก็แม่นน้ำมาท่วม ท่วมรอบที่สองก็พอสิเห็นต้นแล้วรอบที่สามมาอีกนี่หัวกระบกคันแม่นตกมาอีกก็สิเป็นรอบที่สี่ก็เลย พากันไปหาพันธุ์ผักพายมาลงไว้ ก็บ่ทันได้เคยเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็แนะนำแหน่เด้อจ้ะ เฮ็ดแบบเดาซุ่มเอาจ้ะ ถ้าติดตามเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ ทันได้เคยปลูกก็คิดทดลองเบิ่ง ไปหาพันธุ์ผักพายมาปลูก บ่มีข้าวก็เลยโสกันหาพันธุ์ผักพายมาปลูก สิหาผักบุ้งแก้วมาปลูก บ่ทันเคยปลูกก็สิลองเบิ่งจ้ะปีนี้ นี่แหละพันธุ์ข้าวกอขอหก ไฮ่นี่ดำ แล้วก็น้ำรอบสองก็มาอีก ก็เหลือจั่งซี้ล่ะ มาน้องมาแนง ลมพัดโยกไปโยกมาอยู่ ฮากลงดินบ่ได้ น้ำหัวกะบกมื้อนี้จ้ะ ก็เลยเอาพันธุ์ผักพายมาลง กะพันธุ์ที่ เอฟ ซี สั่งไว้กอขอหกก็ยังอยู่จ้ะ อยู่ทางโน้น อันนี้ทางลุ่ม ก็ยังให้พี่น้องซุม เอฟ ซี ซุมสั่งจองไว้กัน ก็สิได้กันหมดทุกคนอยู่ ซุมเพิ่นสั่งจองไว้ จั่งคอยติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าสิได้ผลบ่ <laughs> ปลูกผักพายแบบก็บ่มีความรู้หยังจ้ะ เฮ็ดเดาทดลองเบิ่ง เบิ่งอีกตอนต่อไปเด้อจ้ะ